พี่นันบอกงั้นไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
พูดเองเออเอง
เริ่มแล้วเราเอาตีนไก่ เลือด
อ่ายืนก่อนยืนเล่นก่อน
ไม่ต้องใส่แล้วอร่อยแล้ว
ใส่สิเดี๋ยวจะใส่ก่อนพี่ใส่ให้
นู่นเลยโต๊ะนู้น
ยกมาตั้งนี่เลย คิดลุกไป
สภาพไม่ดีเลยดูนั่ง
ไป
จ้าเชิญจ้าลุงนบเชิญ
ผักป่ะ
อันนี้แม่ทำมาให้นะคะเป็นแซลมอน ดองซีอิ๊วเกาหลีน่ากินมากเลยเขาแรปแผ่นมาเดี๋ยวค่อยมาชิมกัน ปีใหม่นี้อันนี้ทั้งหมดห้าโลนะคะซื้อยกตัวมาเป็นเกรดซาซิมิเป็นแซลมอนสด แล้วเราก็หุง หุงข้าวญี่ปุ่นไว้ด้วย นุ่มมาก น่ากินมาก เดี๋ยวเราจะแอบชิมสักหน่อยหนึ่งก่อนนะคะเราจะเอาข้าวมาหน่อยหนึ่ง แอบชิมแอบชิม มันน่ากินมาก เดี๋ยวชิมสักสามชิ้นก่อน คุณ คุณ คุณเงยหน้าก่อนดิ เต้น เอาเต้น อันนี้คืออะไรคะ ซกเล็กเหรอ
ซกเล็กค่ะ
อาชิมนี้พี่โอชิมให้ดูหน่อย ซกเล็กก็คือเขาจะเอาเนื้อดิบๆมาทำเป็นลาบแล้วก็มีเลือดสดๆเลย
ไม้อันเดียว
เอาชิม
ใส่เลือดด้วยนะ
ใส่เลือดอีก
ไม่ไม่มีเลือดไม่มีงั้นไปท่ามันสิ
เป็นไงมั่ง
เออ
เออ
อ่าพร้อมนะครับพร้อมนะครับฉลากปีนี้ของรางวัลเยอะมาก
แล้ว
เอาคนเอาใครดี ดูจากแล้วดูจากครับลุงนบลุงนบเลงอะไรไว้เอาให้ให้ให้ดูไว้ก่อนว่าอยากได้อะไร ลุงนบเลงพัดลมแล้วจะได้พัดลมหรือเปล่านะครับลุงนบได้ของ ป้าพาครับโอ้โห ป้าพานะมีลุ้นปลากระป๋องตาสามแม่ครัวแน่นอนนะครับปีนี้อ่าป้าพาเชิญครับมอบ อ่าลุงหน่องมอบแล้วโอเค ต่อไปป้าพาจับได้ของโชคดีมาก ครับโอ้ โอเคมาพี่เอ็มจับมาแทน โอ้บอลเนื่องจากว่าบอลดื่มมาเยอะนิดนึงนะครับอาจจะหลงลืมโอเค อ่าต่อไป
บาส
เอาละครับมีการเต้นหมุนตัวนิดหน่อยเลยแล้วก็ล้มนะครับ เราสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น อ่า อ่า ปลาเล็กปลาเล็กยังข้องใจอยู่หรือเปล่าอะไรหรือเปล่าครับ อ่ายังคุยกันอยู่ในเครือญาตินะครับ แม่น้ำฝนนะครับโอ้ ได้ข้าวสารปีนี้เป็นปีของแขกจริงๆนะครับเอาข้าวสารขึ้นรถได้เลยนะครับสำหรับทีมสนับสนุนหน่อยลูก
ไปตู้น่ะไหนตู้น่ะ
อ่า
ลุงน้อง ลุง
อ่าลุงนองก็เข้าเกณฑ์ถือว่าเป็นเด็กเหมือนกันนะครับเราตีเข้าเข้าข้างหมด
แบ่งแบ่งกันแบ่งแบ่งกัน ไหนตู้น่ะ
ลุงนบไหวไหมลุงนบเอาไปดิลุงนบดูปีนี้มัน
ลุงนบนางแอมจางแอมเร็ว
อ่าช่วงโปรโมชั่นแล้วนะ
ให้ลุงนบบ้างให้ลุงนบบ้าง
อ่าลุงนบ
เอาแบ่งแบ่งกันไปแบ่งแบ่ง
ปาจีนปาจีนไป
อ่าป้าจีนมาแล้วป้าจีนก็ถือว่าเข้าเกณฑ์เหมือนกันนะครับ
ปะทอนบอกว่าหิวขนม
อ่า ป้าป้าทอนหิวนะครับอ่าเราจะให้เด็กแล้วก็คนที่เป็นเบาหวานเท่านั้นนะครับสนามนี้
ให้ลุงนบบ้างสิ